สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel นะครับผมโอเคครับคลิปนี้นะครับผมก็มาถ่ายที่ บ้านคนอื่นนะครับผมไม่ใช่บ้านคนอื่นหรอกบ้านแถวบ้านน้องแถวบ้านผมนี่แหละ ตอนนี้มันอาบน้ำอยู่นะครับ ก็ เบื่อบ้านนะครับ ก็เลยมาหาข้าวกินนอกบ้านนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับ ก็ทำเมนูเรียบร้อยก็รอมันอาบน้ำ ตอนนี้มันอาบน้ำอยู่นะครับ เนี่ยครับ โอ้ยครับทุกคนครับตอนนี้ มันอาบน้ำเสร็จแล้วครับกำลังเปลี่ยนผ้าอยู่ ตัวซ่าแล้ว ขอแล้วเนี่ย เมนูมาแล้วนะครับ เมนูเด็ด ลาบ กับไข่ เร็วเร็วเร็ว
บ่สวย เลย อืม อ๋อบ่ได้หุงข้าวบ่
หมา เนี่ยเมื่อวานนี่ว่องสิละตายอ่ะ หูวะ
เป็นอย่างไร หมอสัมภาษณ์บ่ได้คาออกซิเจนอยู่นั่นบ่
อืม
คนคนไปตอบคำถามบ่ได้มันยังได้ตายคาออกซิเจน โคตรเอาเขา
อ๋อ ตักให้กูแม่
กินหน่อยกินหลาย
เจ้าบ้านนั่นเอง ว่าตักเข่าให้กู เข่าเนี่ยหุงไม่ต้องหุงไรก็ได้
เพื่อเจ้ามันเดือดห้านี่แหละ
หุงหน่อยก็ได้กูกินน้อยเดียวนึง
จากนั้นเสด็จผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์โดยกรรมการสภากาชาดไทยประชุมณห้องประชุมใหญ่อาคารเทิดพระเกียรติสมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโนสภากาชาดไทย วาระต่างๆอาทิรายงานความก้าวหน้าการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของสภากาชาดไทยรายงานการดำเนินงานของคณะกรรมการอำนวยการกลุ่มบริการทางการแพทย์สภากาชาดไทย
ไม่ต้องให้เป็นขวดได้หรือกิน มากินข้าว
กลุ่มบริการโลหิตอวัยวะและผลิตภัณฑ์ชีว
ปวดแล้ว
เอียงไหนเอียงเนี่ย
วัตถุ การถวายผ้าพระกฐิน
บ้านคนนี้
มึงปาดมาอย่างเนี่ย
สภากาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
มึงปาดใส่เข่าได้เนี่ย
รายงานการดำเนินงานและการให้ความช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด
โอ้โห ขี่หมาเอ้ย
สิบเก้า โดยจัดตั้งกรมราชทัณฑ์อุปนันทิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยประกอบอาหารแจกจ่ายประชาชนพร้อมมอบชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่า
แทนที่จะปาดไปหลังบ้านมึงปาดใส่เข่าได้เนี่ย เศร้าใส่แล้วเสียหงอ่ะ
จะยังวองตีแล้ว
วิกฤตโควิด สิบเก้า ผ่านแอปพลิเคชันพร้อมไทย
ขาเจ้าตายได้สบายเลย
จัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า ฉีดให้กับประชาชน
บ่อย่างก็ได้เยอะบอกถึงเรื่องหง
ตลอดจนให้การดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า
หงหงปีกหักอ่ะ
ทั้งในโรงพยาบาลจุฬาลง สภากาชาดไทย โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีศรีราชา
อ๋อลาบไหม
ศูนย์พักคอย โรงพยาบาลสนาม ฮอสพิเทลและ
มันตัวหายตัวมันติ
รวมถึง
โต๊ะก็ติดยังวะ
ตรวจคัดกรองผู้ติดเชื้อสำหรับแพทย์และพยาบาลจิตอาสาที่สนใจเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยโควิด
กิน จานหน่อยพุ่น ผมนี่
สิบเก้า ในระบบ Home Isolation สามารถสอบถามได้ที่สายด่วนโทร
แทนที่จะนั่งกินข้าวก่อนแล้วค่อยมากวด
ศูนย์สอง
มึงฉลาดดีนะจริง
ศูนย์สองหนึ่งหนึ่งหกหกสี่
อยู่ซิบ่ได้ติดมันก็บ่ดี
องคมนตรีเป็นประธานการประชุมสรุปการก่อสร้างศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรชนกาธิเบศรดำริของมูลนิธิโครงการหลวงที่จังหวัดเชียงใหม่
นั่งกินก็กินไป
เมนูวันนี้
ว่าชนกาธิเบศรดำริหมายถึงเป็นศูนย์รวมการวิจัยและพัฒนา
ลาบ
โอ้ยนี่มาเปิดไว้มาเปิดกดเขาแล้วมาเปิดฝาไว้เขาอาไว้อยู่คน
พื้นที่สูงสืบสานรักษาและต่อยอดตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่จะสร้างประโยชน์แก่ประชาชน
นี่คือลาบครับ บ่ค่อยแซ่บหรอกครับ ว่าสิเอาถิ่มอยู่ ว่าสิเอาให้ ให้มานาบ้านกิน
ทั้งบนพื้นที่สูงในพื้นที่โดยรอบและประชาชนโดยรวมของประเทศ
ไข่เจียวนี่ก็ ก็บ่แซ่บ
โอกาสนี้องคมนตรีมอบโล่ขอบคุณและของที่ระลึกแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
ต้นแดกนะ
ยังบ่เบิด
แม่ทัพภาคที่สามผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่สามและนายทหารในสังกัดที่สนับสนุนและให้ความร่วมมือในการก่อสร้างศูนย์วิจัย
มันเฮ็ดหลายๆน้อง อ๋อมาแม่
เดี๋ยวเขากล้อง
มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัจจุบันส่วนอาคารหลักทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วและเมื่อการดำเนินการในส่วน
เขากล้องหน้าตารอ
ลีลาการดังนี่ไปซักผ้าอีกอยู่
การและห้องปฏิบัติการทั้งหมด
แทนที่สิมากินข้าว
ไปยังศูนย์วิจัยเพื่อ ประโยชน์สู่ประชาชนไทยและประเทศต่างๆสอดรับกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของ
บ่ต้องปั้นหน้ารอก็ได้
มาครับมากินข้าวมีโนเด็ด
สหประชาชาติ
มากินข้าว
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานหน้ากากอนามัยแก่ประชาชนจังหวัดยะลาเพื่อป้องกันโรคโควิด
ลาบเป็ด ใส่ตับไก่ครับ
สิบเก้า
บ่ได้บ่เห็นกู
ที่ลานหน้าห้องประชุมศรียะลาอาคารสามชั้นสามศาลากลางจังหวัดยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระ
มีค่อยได้บ่ต้องเฝ้าเดี๋ยวผักมันออกคือเอาใส่จานมาเนี่ย
ผมสัญญาเจ้าไปใส่อย่างคุณ
กรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญหน้ากากอนามัยพระราชทาน สองพันแปดร้อยแปดสิบ กล่องรวม หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันชิ้น
มันพวกมาใส่เฉพาะผัก
ไปมอบแก่ประชาชนจังหวัดยะลาทั้งจังหวัดที่มีฐานะยากจนและขาดแคลนหน้ากากอนามัยด้วยทรงห่วงใย
อันนี้ต้มแล้วที่แซ่บเนาะ
วันที่ต้มแล้วมันแรกอะ
ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
วันที่ต้มเครื่องนึงหลับเครื่องนึง
โดยมีนายชัยสิทธิ์พานิพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธีและมีนายอำเภอจากทั้งแปด
เห็นมันน้ำซุปเฮ็ดไว้ คือขี้ข้าน ต้มนะเจ้าต้ม ต้มอยู่หด
เอาใครใส่พริกมันติดบ่
อำเภอเป็นผู้แทนรับมอบ
เรื่องผมก็
ก่อนเชิญไปมอบแก่ประชาชนในพื้นที่ต่อไป
เพราะไข่อย่างเหม็นแท้
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรฉัตริยราชนารีพระราชทานวัคซีนแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางในจังหวัดต่างๆเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโรคโควิด
ห้ามแดก
สิบเก้า ที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนายวัฒนาพุทธิชาติราชการจังหวัดศรีสะเกษไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลศรีสะเกษหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวจังหวัดศรีสะเกษที่ร่วมบริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม
เผ็ด อืม มันบ่เผ็ดเลย มันบ่เผ็ดเลย มันกินพริกอะ
มันเผ็ดเองเดี๋ยว
พระราชทาน ของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรฉัตริยราชนารีแด่พระสงฆ์และประชาชนกลุ่มเปราะบในพื้นที่อำเภอเมือง
พริกกินแล้วก็ซ่วงเบิดมันของอ่อนนี่ก
ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแก้ว และที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแวง รวม สองร้อย อำเภอ
น้ำว่าอาบไปหานอนคือนอน
ที่หอประชุมริมน้ำโพธารามอำเภอโพธาราม
วายุไปนอนแบบพื้นขึ้นเต็มตัวอยู่
จังหวัดราชบุรี นายนพรัตน์รัตนพานิช
กูอาบแล้วน้ำอ่ะ
นายอำเภอโพธาราม และผู้อำนวยการโรงพยาบาลโพธารามไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์
มึงเศร้าเนี่ย เนี่ยกูยังบาปซื้อ
และหน่วยแพทย์อสวจังหวัดราชบุรี
เนื้อเต็มหลังนะ
บ่เป็นเมีย
ที่ออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม
มันจะเหม็นก็
อีกดิ
พระราชทานแก่ประชาชนในพื้นที่รวมหนึ่งพัน
สะอาดไม่เจ้าสกปรกเลย
อืม
คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพระสงฆ์ผู้พิการ ผู้สูงอายุ
อาบน้ำมือเดียว
และผู้ด้อยโอกาส โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่อำเภอโพธาราม
โอ้ ย คำบอกเป็นร้อย
เป็นผู้ประสานในการรับวัคซีนพระราชทานเพื่ออำนวยความสะดวกในการเข้าฉีดวัคซีน
ก็ให้อาบมือละเที่ยสองเที่ยนะอาบให้ร้านแก้ได้
คนสะอาดเลยดิ
ทางเลือก
อืม
ส่วนที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองม่วง อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
คนสะอาดอาบ โดนอาบเดียว
นายฉัตรชัยบุญสรณ
คนสกปรกอาบเสมอ
ผู้ราชการจังหวัดไปตรวจเยี่ยมให้กำลังการแกะสลักหินก็เป็นงานชั้นครู
ก็แซ่บ
ฮะ
ก็แซ่บ
คู่ควรกับสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
เนาะบ่แซ่บ มันเป็นไงวะเนี่ย
และประดิษฐานรูปเคารพ อันเป็นสัญลักษณ์ในการปกครอง
อย่าแดกครับอย่าแดก
รสชาติรสชาติแปลก
ของเทวราชาที่พระมหากษัตริย์เป็นสมมติเทพ
อย่าแดกอย่าแดก ขอลอง
ๆมันเป็นแบบกึ่งจึงกึ่งจึงอย่างเงี้ย
กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย
อย่าแดกขอลอง
พักกันอีกสักครู่นะคะช่วงหน้าไปดูถนนเลียบคลองแอลของอบตบึงบาจังหวัด
เนี่ยลาบมันต้องใส่ข้าวคั่วหลายๆ
คือว่าซื้อมา
ปทุมธานี สภาพชำรุดแตกร้าว
เขาก็ขาย
หลังเพิ่งก่อสร้างแล้วเสร็จได้ไม่นาน
ของควรเบิด
อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดพร้อมฝนฟ้าอากาศและสเต็ปข่าวค่ะ
เหลือนิ้วกันหัก หักหลายคนแล้ว จริง อ้าว ผู้ใดไม่เคยเห็นหมูกินผักไหมฮะ <laughs> หมูกินผัก ก็เสียวซะ
นี่นี่นี่
หงแดง
เด็กหงครับ
ปีกหักปีกหักขัง
ออกไปกินอะไรเย็นๆกับเพื่อนก็ก็เจอเรื่องเสียวฟันมาตลอด พอมาเจอกับเซนโซไดน์ดีฟคลีน
กูกินให้ซื้อไป เดี๋ยวมันถึงระเบิด
บ่ต้องกินไม่ว่าจะไปกินมือเข้าก็ได้ไม่ได้บูดหรอก
มันมักกินพริกมั้ยติ อ๋อ <laughs> อย่างค่อยๆก็ได้ดอกผักอ่ะ
เป็นงูงูกินผัก แค่นะครับงู
ทำนี้น้ำนี่กินเลยเนี่ย
เป็นสภาพของถนนเลียบคลองแอลระหว่าง
อย่างนี้ประโยชน์
ก็บุกินนั่นแหละ
หมู่สามและหมู่สี่ฝั่งตะวันออกตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีที่ได้รับเงินอุดหนุนแยกเป็นสองโครงการคือถนนใน
มีประโยชน์กับกินน้ำเดียว